The Estretto มาที่เดียวคือครบจบทั้งร้านอาหารคาเฟ่รีสอร์ทมุมถ่ายรูปเยอะมาก พาเพื่อนๆมารับรองไม่ผิดหวัง สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยพามาคาเฟ่ที่จังหวัดเชียงราย The Estretto ร้านสวยมุมถ่ายรูปเยอะมาก และเขาบอกว่าเบเกอรี่ของที่นี่เขาทำเองหมดทุกชิ้นเลยนะ อร่อยด้วย ขับรถมาจากในเมืองเพียงแค่ สามสิบ นาทีพลอยว่าคุ้มมาก ขนมอันนี้ก็อร่อยมีไส้นูเทลล่าด้วย มาแล้วอย่าลืมสั่งนะ เนี่ยเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินชิ้นไหนก่อนดี คุกกี้ของที่นี่ก็อร่อยพลอยติดใจคุกกี้ช็อกโกแลตมาก กินกับกาแฟนี่ฟินเลย สำหรับคอกาแฟมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเขามีเมล็ดพันธุ์อย่างดี ทั้งโคลัมเบียเคนยา แถมเมนูเครื่องดื่มเขาก็เยอะมากๆ ถ้าไม่รู้ว่าจะดื่มอะไรถามพี่บาริสต้าได้ เดี๋ยวจัดให้แบบนี้เลย อ่ะ เอาใจคนชอบกาแฟร้อนบ้าง ลาเต้ร้อนก็นุ่มละมุนสุดๆ ใครไม่กินกาแฟ ร้านเนี้ยชาเขียวดีมากมีทั้งแบบเย็นและแบบปั่น มีซอสสตรอเบอรี่ตรงก้นแก้วด้วย ส่วนตัวพลอยชอบแบบปั่นนะ มีวิปครีมและสตรอเบอรี่ให้มาแบบจุกๆ วันนี้พลอยยอมอ้วนหนึ่งวันเลย และตบท้ายด้วยเมนูประจำซีซั่นนี้น้องมะม่วงปั่นสดของทางร้าน สดชื่นมากๆ วิปครีมก็อร่อยด้วย กินของหวานแล้วไปต่อกันที่ของคาวค่ะ ทางร้านเขาให้ใช้สะพานเดินนะคะ ฝึกการทรงตัวสุด หรือถ้าชอบความรวดเร็วก็ zipline ไปร้านอาหารเลยจ้าอะพลอยล้อเล่น ถึงแล้วร้านอาหารความจริงก็เดินเองไม่ไกลหรอก แต่ว้าวมาก เฮ้ยมันเป็นรังนกอะเธอ เป็นรังนกยักษ์ด้วยนะ นั่งได้หลายคนเลยเธอ พาแฟนพาเพื่อนมาเลยจ้า มุมเนี่ยถ่ายรูปสวยมาก เรื่องอาหารของที่เนี่ยบอกเลยว่าฝีมือเด็ด อาหารมีกว่า หนึ่งร้อย เมนู ทั้งสปาเกตตี้ สเต็ก สลัด หรือเมนูอาหารไทย ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนแซ่บมาก สปาเกตตี้นี่ก็พลาดไม่ได้ กุ้งตัวใหญ่ เมนูนี้พลอยชอบมาก สปาเกตตี้ซอสเหลืองปูหอยเชลล์ซอสนัวเข้ากับเส้นมาก กินกับใบชะพูทอดเข้ากันเข้ากัน ยำปลาแซลมอนที่นี่ก็สดเด้อ และนี่น้ำพริก The Estretto โอ้โห จัดจานมาอย่างอลังการ ส่วนจานนี้หล่นปูเธอมันอร่อย มีผักสดด้วยชอบมาก สำหรับร้านนี้พลอยว่าอร่อยครบเครื่องจริงๆ ทั้งอาหารคาวและของหวาน ครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุก็ไม่ต้องห่วง เพราะทางร้านเขามีโซนร้านอาหาร แบบไม่ต้องเดินขึ้นรังนก และมีโซนห้องแอร์ให้ด้วย นั่งได้หลายคนเลย ที่นี่มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ประมาณ ห้า ห้องใครที่อยากมาพักก็ทักไปทางเพจได้เลย
สำหรับ
ใครมาเชียงรายอย่าลืมมาร้านนี้นะ กด save ไปเลยจ้า